ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้กสิผัดกะเพราหมูสับค่ะ ก็สิใส่น้ำมันลงไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำมันลงไป พริกกระเทียมค่ะ พริกกระเทียมลงไปก่อน เข้าครัวกับยายไก่เนาะค่ะเนาะ หมูสับค่ะ หมูสับลงไปก่อนอีก ปรุงรสเลยค่ะ ใส่รสดีค่ะ ผงปรุงรส ใส่ชูรสนะคะเนาะ ใส่ซอสฝาเขียว ใส่น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอย อาหารจานด่วนค่ะ นึกอะไรไม่ออกผัดกะเพราก่อน เนาะค่ะเนาะ โอ้ย ชิมรสค่ะ อืม พอดี แล้วก็สิใส่ใบกะเพราค่ะ ใส่ใบกะเพราลงไป แล้วก็เสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟได้เลย เสร็จแล้วค่ะ เสิร์ฟค่ะ กะเพราหมูสับ แห้งๆแล้วค่ะเนาะ กะเพราหมูสับเสร็จแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้แน่เด้อค่ะ พบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ